ครับสวัสดีครับตอนนี้นะครับที่ซ่อมปั๊ม HITACHI นะครับวันนี้ก็เบิกอะไหล่มานะวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ อะไหล่ไม่มี ร้านอะไหล่หยุดนะครับ เบิกมาแล้วนะครับ ตัวนี้ นะครับท่ออากาศนะท่อจ่ายอากาศพลาสติกนะครับเรียก รหัสก็ตามนี้เลยนะครับ ตัวนี้ต้องถอดตัวนี้นะครับตัวเดิมมาประกอบด้วยนะยางตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ด้วยนะครับ ยาง2ตัวนี้ต้องถอดมาประกอบ กลับด้วยนะครับมันจะมีเฉพาะแผ่นยางตัวกลางนะครับตัวนี้ คือยางดำนี่อย่างเดียว ปกติจะไม่ขาดนะครับ ก็ถอดสปริงอะไรก็ใส่ให้เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ก็ พยายามประกอบให้เหมือนเดิมนะครับตัวนี้ก็ลูกยาง ตัวนี้ตัวบนก็วางบนนะครับ อย่างนี้นะครับ ตัวล่างก็ต้องแกะตัวนี้มา ตัวนี้จะแน่นหน่อยนะต้องดึงออกนะครับ ขอดึงแป๊บหนึ่ง ตัวนี้ก็ดึงมานะครับเป็นอย่างนี้นะครับ ก็ต้องกดลงไปท่าเดิมเขานะครับ ก็ต้องดันให้แน่นๆหน่อยนะครับ ไม่งั้นจะหลุดนะครับ ตัวนี้นะครับต้องมีครีมปากจิ้งจกนะครับต้องดึงตัวล็อกขึ้นนะครับ ไม่งั้นไม่ได้นะ ใครไม่มีครีมปากจิ้งจกลำบากเลยนะกดไม่ได้นะ ตัวนี้ก็ใส่กลับท่าเดิมอย่างนี้ ใส่ให้ถูกด้วยนะครับไม่ถูกมันไม่ตัดนะ โอเคแล้วก็แหวน ก็สปริงนะครับก็ตัวนี้ก็ กด pressure ก็ให้ตรงร่องเหมือนเดิม โอเคแล้วก็ขัน ใส่ เกียร์ปล่อยนะครับยึด3ตัวเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ยึด ไขควง4แฉกนะครับ เดี๋ยวขอขันแป๊บหนึ่ง โอเคครับขันให้แน่นครับ แล้วก็ปิด น้ำออกแล้วก็เปิดน้ำเข้า โอเคแป๊บหนึ่งนะครับ เปิดน้ำให้ไหลผ่านกันไล่อากาศไปด้วย แล้วก็ปิดน้ำอีกทีครับ โอเคอ่ะวางเจ้าของ เสียบปลั๊กครับ ตัวเดิมนี่ยางมันจะขาดนะครับตัวนี้เสื่อมสภาพ ลองดูก่อนหายไหมเอ่ย เดี๋ยวนะ เปิดน้ำออกก่อน ก็ยังเป็นอยู่นะครับ แก๊สกับอากาศมีปัญหาแล้วมั้ง ยังไม่หายเดี๋ยวไล่อากาศทีนะครับของน่าจะรอดมั้งนะ เดี๋ยวไล่อากาศดูทีนะครับ สุดท้ายต้อง เปิดไอ้ตรงนี้นะครับตรงเช็ควาล์วตรงนี้นะครับแล้วก็ เปิดออกแล้วก็ไล่อากาศน้ำใหม่ด้วยนะครับ ไม่งั้นไม่หาย ลองเปิดทีกัน เปิดนะครับ ให้น้ำเต็มตรงนี้นะครับ หรือกรอกน้ำใหม่นั่นแหละ โอเคครับ เหมือนไล่อากาศด้วยนึกว่ากระป๋องแรงดันเสียซะแล้ว ถ้าไม่หายก็กระป๋องหรือ pressure นะครับเป็นไปได้หมดนะครับ แต่สำคัญคือตรงเช็ควาล์วตรงนี้ดูตรงนี้ด้วยนะครับ บางทีลูกยางมันเคลื่อนนะครับ โอเค ใช้ได้ละ กรอกนะครับ ถ้าวิ่งยาวๆอย่างนี้โอเคนะครับ นี่เปิดน้ำห้องน้ำป่ะครับ
ก็อันนี้คือ
ปิดแล้วครับ
อ๋อ
ปิดตัวนี้ก็ได้ครับน่าจะมีน้ำเข้าห้องน้ำอยู่ ปิดตัวนี้โอเค ปิดไอ้ตรงวาล์วน้ำออกนะครับ โอเคใช้ได้แล้วนะครับ อย่างนี้แล้วก็ไล่ตรงนี้ด้วยนะครับ หรือว่ากรอกน้ำตรงนี้เปิดตรงนี้ก็ได้กรอกน้ำนะครับ โอเคครับยังไงก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับยังไงก็ช่วยกดตามกด Subscribe และแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับสวัสดีครับ สู้ๆครับขอบคุณครับที่รับชมงาน